สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยักหนี นอกจากเราจะได้รับตัวละคร G4 ฟรีแล้ว เราก็ยังได้รับชุดแฟชั่นจักรพรรดิเด็ก UR ฟรีอีก วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคหาคะแนนกิจกรรมตะเวนทุ่งนาทำยังไงให้ได้รับของทุกชิ้น แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 1 ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ค One Punch Man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยัคฆ์หนีวันนี้เราก็อยู่กับช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man The Strongest เนี่ยครับแน่นอนหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเนี่ยครับนอกจากเราจะได้ G4 UR ฟรีเนี่ยครับเราก็ยังได้รับชุดแฟชั่นของจักรพรรดิเด็กที่ผมกำลังใส่อยู่เนี่ยครับวันนี้ผมจะบอกเทคนิคการหาแต้มกิจกรรมตะเวนทุ่งนานะครับหายังไงให้ได้รับของทุกชิ้นเนี่ยครับแต่ก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาด70,000นิดๆก็จะ1ล้านแล้วเนี่ยครับแล้วก็ช่องเรามีโหลดสมาชิกเพียง20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man และเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้นะครับส่วนใคร ที่อยากได้ชุดแฟชั่นกับ G4 ไวนะครับอย่าลืมไปเติมที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปอง อย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับ มาครับนี่คือชุดแฟชั่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่มเข้ามาในเกมนะอันนี้คือแบบว่าใหม่ที่สุดแล้วนะครับเป็นรูปร่างของจักรพรรดิเด็ก UR นะครับเดี๋ยวกดมาที่ตรงนี้นะครับแล้วกดมาที่เปลี่ยนโปรไฟล์นะครับแล้วเลื่อนมาที่ล่างสุดเลยนะ เราจะได้รับโปรไฟล์นี้ฟรีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่ามันต้องทำยังไงแล้วกดมาที่ตะเวนทุ่งนานะครับก็คืออย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับให้เรามาตีบอสก่อนนะอันดับแรกนะครับ คือให้เราตีบอสวันละ3รอบนะเพื่อรับโคมไฟอันนี้เนี่ยได้โคมไฟเนี่ยได้กองฟางแล้วก็ได้ต้นข้าวนะเพื่อที่จะไปแลกของเนี่ยแล้วก็พยายามเนี่ยทำภารกิจเนี่ยทั้งภารกิจของกิจกรรมเนี่ยแล้วก็ภารกิจรายวันเนี่ยให้สำเร็จทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็น login เนี่ยแล้วก็ดูศึกสุดแกร่งเนี่ยดูศึกดวลสุดแกร่งเนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะก็คือให้เรากดมาที่กิลของเราเองนะครับพอเรากดมาปุ๊บใช่ไหม1วันเนี่ยมันจะแข่ง1รอบนะครับถ้าเราชนะเนี่ยเราก็จะได้โคมทองนะครับโคมทองนี่คือ100แต้มนะครับส่วนโคมสีม่วงเนี่ยคือ20แต้มนะแต่ถ้า5อันก็100แต้มเหมือนกันนะครับก็จะมีอันดับของแต่ละกิลด้วยนี่ครับแล้วเราก็เข้ามาเช็คอันนี้แล้ว quest มันก็จะเสร็จนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ส่งทีมเก็บเกี่ยวนะครับส่งทีมเก็บเกี่ยวก็คือส่งรถไถนานะให้ไปเกี่ยวข้าวนั่นเองนะพอเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยก็รอประมาณ3ชั่วโมงนะครับเราก็จะได้รับต้นข้าวนะครับได้รับโคมไฟนะเพื่อที่จะเอาโคมไฟไปจุดเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ผ่านท้าสู้หุ่นรายการนี่คือตีบอสนะตีบอส3รอบที่ผมบอกนะครับแล้วก็จุดโคมนะครับพอเราทำทั้ง3แบบ4แบบเสร็จเนี่ยอ่ะก็คือสู้บอสนะครับทำภารกิจแล้วก็กดเข้ามาที่กิลของเราเนี่ยครับแล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวจากรถไถนาเสร็จนะครับแล้วกดมาที่โคมมงคลเนี่ยครับอ่ะกดมาที่โคมมงคลเนี่ยครับแล้วเราก็มาจุดโคมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับไอโคมตรงเนี้ยถ้าเรามีโคมทองนะครับเราสามารถเชิญคนในเซิร์ฟนะครับหรือว่าเพื่อนในกิลหรือใครก็ได้ที่อยู่ในเซิร์ฟละแวกเดียวกันเนี่ยมาจุดโคมร่วมกับเราได้นะแต่ต้องเป็นโคมสีทองเท่านั้นนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาจุดโคมกับเราเนี่ยจะได้แต้มมากขึ้นนะ จะได้แต้มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มันจะมีภารกิจตรงนี้ด้วยนะครับเป็นภารกิจพิเศษนะครับก็คือใน1วันเนี่ยถ้าเราเติมแบงค์นะไม่ว่าจะกี่แบงค์นะครับ7แบงค์ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นแพ็คต่างๆเนี่ยคือแพ็คที่เป็นแบงค์เขียวอะพอเติมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้โคมทอง1อันเนี่ยแล้วก็ตั๋วม่วง1ใบในการเปิดเนี่ยก็คือถ้าใครที่เป็นสายเติมเนี่ยก็ลองเติมแพ็ค35เนี่ยเพื่อที่จะเอาโคมทองนะครับแล้วก็ไปจุดกับคนในเซิร์ฟเองนะครับอ่ะ พอได้โคมมาใช่ไหมเราก็ทำการจุดโคมนะครับตอนจุดโคมเนี่ยเราสามารถเดินเล่นได้นะอ่ะเราก็จะได้รับคะแนนมาเนี่ยแล้วเราก็กดมาที่รางวัลคืบหน้าเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่าตอนนี้คะแนนของเราเท่าไหร่แล้วนะครับเราก็เลื่อนมานะครับส่วนรูปร่างจักรพรรดิเด็กเนี่ยจะอยู่ที่ 6,000 แต้มนะครับพอเราได้โคมนะครับไม่ว่าจะสีทองหรือสีม่วงนะครับพอเราทำภารกิจไปเรื่อยเนี่ยจนคะแนนของเราเนี่ยถึง 6,000นะครับเราก็จะได้รับเนี่ยรูปร่างจักรพรรดิเด็กแบบผมนั่นเองนะครับถ้าถึง 8,000นะครับก็จะได้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอถึง 10,000 เนี่ยเราจะได้รับตัวละคร G4UR ฟรีนะ ฟรีเป็นตัวเลยนะแต่ว่าประเด็นคือคุณต้องมี G4 ร่างแรกด้วยนะครับไม่งั้นคุณจะปลุกตื่นไม่ได้นะแต่ถ้าใครที่มี G4 แล้วนะก็จะได้เป็นหินปีศาจนะครับได้เป็นเศษ G4 นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าเป็นอะไรนะครับส่วนแต้มสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ 15,000 นะครับเราจะได้เป็นอัญมณีในการฝังรูนนะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะแล้วก็เป็นแผ่นทักษะนะครับอ่ะ นี่ก็คือของรางวัลทั้งหมดนะครับถ้าใครอยากได้ชุดแฟชั่นเนี่ยคุณก็ต้องรีบเนี่ยทำ quest เนี่ยรีบเอาโคมมาปล่อยเนี่ยเพื่อที่จะให้ได้รับ 6,000 แต้มไวๆเนี่ยแล้วก็ขาดอีกประมาณ 4,000 แต้มคุณก็จะได้รับ G4UR แล้วนะเผื่อใครเนี่ยที่เล่นเซิร์ฟใหม่นะครับหรือว่าใครที่ไม่มี G4UR ก็สามารถมาทำภารกิจได้นะถ้าใครเป็นสายเติมก็อย่างที่ผมบอกเลยนะว่าคือเติมแบงค์นะครับ7แบงค์ก็ได้นะโคมทองคุณก็จะได้รับปุ๊บแล้วก็มาเปิดมาจุดโคมแล้วก็เอาต่อม่วงเก็บไว้นะเผื่อไปเปิดหาหินหาอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าใครกลัวมันไม่ทันจริงๆนะครับเราก็สามารถมาแลกโคมทองได้นะครับตรงนี้ก็จะมีให้แลก2อันนะครับส่วนร้านฟางข้าวเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีโคมหรือไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่าเราสามารถมาแลกกรอบโปรไฟล์ได้นะเป็นรูปเหมือนพระจันทร์นะเหมือนพระจันทร์เนี่ยแล้วก็สามารถมาแลกตั๋ววุฒิได้2ใบเนี่ยแล้วก็ระลึกโคมอ่ะระลึกโคมก็สามารถเอาแบงค์นะแบงค์เขียว20แบงค์เนี่ยมาซื้อโคมทองได้เนี่ยพอเราซื้อเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไปปล่อยนะครับถ้าประเด็นคือ ส่วนใครเนี่ยที่ไม่ใช่สายเติมนะเป็นสายฟรีก็สามารถมาซื้อโคมม่วงได้นะโคมม่วงก็จะมีขายนะแล้วก็มาเหมาโคมม่วงแล้วก็ไปจุดเพื่อรับแต้มนั่นเองนะแล้วก็ที่สำคัญนะถ้าใครที่อยากได้แบบอยากได้ของทั้งสองร้านค้าเนี่ยเราก็สามารถซื้อรวงข้าวนะครับแล้วก็ฟางข้าวได้นะครับแล้วก็ไปแลกของในร้านเองนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะแล้วก็ที่สำคัญถ้าใคร ที่มีลูกแก้วราชาทะเลจากกิจกรรมไอสำรวจป่าไม้รอบก่อนอ่ะแล้วหินปีศาจไม่พอนะครับเราก็สามารถมาซื้อหินปีศาจได้นะแต่เขาขายแค่ก้อนเดียวนะครับอยู่ที่ 1,750 เพชรนั่นเองนะครับเผื่อใครขาดก้อนหนึ่งพอดีไงเราก็สามารถปลุกตื่นราชาทะเลได้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะก็คือท้าสู้หุ่นไล่กานะก็คือตีบอสให้ครบ3รอบเนี่ยแล้วก็ทำภารกิจรายวันเนี่ยให้ครบทุกวันเลยนะอันนี้คือย้ำเนี่ยทุกวันเนี่ยแล้วก็มาทำภารกิจกิจกรรมให้ครบเห็นไหมเขาบอกท้าสู้หุ่นไล่กาครบ20 ครั้งเราก็จะได้รับโคมอีกเนี่ยเห็นไหมเข้าร่วมชนะเป็นเวลา3วัน3วันก็คือแข่งไอกิวเนี่ย3วันแล้วก็ได้โคมทองอีกเนี่ยพอแข่งกิวเสร็จเราก็ได้โคมทองอีกถ้ากิวเราชนะเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทุก3ชั่วโมงให้เข้ามาปล่อยรถไถนานะเพื่อที่จะให้รถเนี่ยมันเกี่ยวข้าวนะพอเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็ได้ข้าวนะครับได้กองฟางแล้วก็ได้โคมนะเพื่อที่จะไปแลกของนะพอเราได้โคมมาปุ๊บเราก็มาทำการปล่อยโคมนะครับถ้าใครมีโคมทองนะครับก็หาเพื่อนในกิลหรือหาคนในเซิร์ฟเนี่ยมาจุดโคมร่วมกันเนี่ยเขาก็จะได้แต้มกับเราด้วยเนี่ยเพื่อคนที่มาด้วยเนี่ยเขามีโคมทองเหมือนกันเนี่ยเขาก็จุดต่อเลยเนี่ยเราก็จะได้แต้มฟรีกับเขาเหมือนกันนะครับเนี่ยคือเทคนิคการดันแต้มยังไงให้ไวๆนะครับส่วนใครนะครับที่อยากได้เร็วแบบเร็วจัดๆแล้วมีเพชรเยอะนะครับก็สามารถมาซื้อโคมได้นะครับส่วนใครที่เป็นสายเติมก็จัดโคมทองไปเปิดเลยนั่นเองนะครับผมก็ได้ทำการสรุปวิธีการเล่นให้ฟังแล้วนี่ครับว่ามันต้องทำยังไงนะเพื่อที่จะดันแต้มให้ได้ไวนะครับได้ทั้งชุดแฟชั่นแล้วก็ได้ทั้งตัวละคร G4UR ฟรีนะครับเผื่อใครที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้นะครับหรือว่าใครที่ไม่มี G4UR นะครับนี่คือแนวทางที่คุณต้องทำนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาด 70,000 นิดๆจริงๆนะครับก็จะ1ล้านแล้วนะครับส่วนใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า bye bye ครับผม